รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับสู่รายการ Greenfarm variety ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แห่งนี้นะคะ ซึ่งสำหรับเสาร์นี้นะคะ กล่าวได้ว่าเป็นเสาร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2563 แล้วค่ะ กับวันเวลาที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะคะ แต่ถึงกระนั้นค่ะท่านผู้ชมคะรายการเราก็พร้อมที่จะเดินหน้าเพื่อไป insight เรื่องราวและประสบการณ์แบบที่เรียกว่าเป็นวาไรตี้ของอาชีพทางด้านการเกษตรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันอย่างต่อเนื่องเป็นประจำนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันมาที่พื้นที่ของอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีค่ะ เพื่อที่จะมาติดตามเรื่องราวที่ถือว่า อาจจะเป็นเรื่องใหม่ของคนในพื้นที่ภาคกลางนะคะ ว่าวันนี้ค่ะ เขาสามารถปลูกพืชตระกูลที่เขาเรียกว่าสควอตนะคะ หรือว่าฟักทองญี่ปุ่น ในโรงเรือนประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจทีเดียว เขาเป็นใครและเขาทำแบบไหนอย่างไรติดตามกันในช่วง Inside Farm เลยค่ะ
รายการ Greenfarm variety ช่วง Inside Farm
ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้เขาดู อ้าวสวัสดีครับ
พี่อู๊ดสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โอ้นี่ใครเนี่ย
นี่นักศึกษาครับ
อ๋อนักศึกษา
ครับผม
มาฝึกงาน
มาฝึกงานที่นี่ครับ
โอ้โหเดี๋ยวคุยยาวแล้ว แต่ก่อนอื่นพี่อู๊ดขาเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเสาร์สุดท้ายของปี 2563 ทางรายการก็ไม่ได้มาเยี่ยมเยียนเลย ตั้งแต่ย้ายบ้านมาช่องไทยรัฐนี่มีปฏิทินนะคะมาสำหรับปีหน้านะคะแล้วก็เสื้อยีน
โอ้โฮขอบคุณมากครับ ครับผม
Green Farm Variety จากบริษัทปุ๋ยไข่มุกตะละใบไข่มุกผู้สนับสนุนหลักมาเป็นที่ระลึกให้กับ
ขอบคุณมากครับ อ๋อ
คนเมืองนนท์คนเก่ง <laughs> ค่ะ
ครับ <chuckles> ขอบคุณมากครับ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตบอกคนดูนิดนึงท่านผู้ชมคะบุคคลท่านนี้ก็คือพี่บรรจงสิทธิน้อยนะคะ หรือว่าคนในพื้นที่มักจะเรียกเธอว่าพี่อู๊ดพี่อู๊ดนะคะ และขออนุญาตคุยกับพี่อู๊ดให้ท่านผู้ชมได้ยินด้วยพร้อมๆกันวันนี้มาแบบจู่โจมพี่อู๊ดค่ะ
ครับผม
เด็กๆนี่เป็นนักศึกษาจากที่ไหนกันเอ่ย
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรครับ
โอ้โหวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะคะทราบหรือเปล่าว่าลุงอู๊ดผู้นี้เนี่ย เป็นศูนย์เรียนรู้การผลิตไม้ดอกทราบไหม
ก็พอทราบบ้างครับหาข้อมูล
พอทราบบ้างนะท่านผู้ชมคะดิฉันขออนุญาตเท้าความถึงพี่อู๊ดบรรจงผู้นี้สักนิดหนึ่งนะคะว่า เมื่อหลายปีก่อน รายการของเราก็เคยมาอินไซต์แล้วก็ได้พูดคุยได้เห็นความก้าวหน้าในเรื่องของการเป็นประธานศูนย์เรียนรู้ในการปลูกเมลอนของที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีแห่งนี้ได้เห็นผลงานในการปลูกเมลอนโอ้ยหลายเบอร์เลยนะพี่อู๊ดเนาะ
ครับ
ค่ะทำไมโรงเรือนปลูกเมลอนมันถึงได้มีการปรับเปลี่ยนเป็นการปลูกบัตเตอร์นัทหรือว่าฟักทองญี่ปุ่นนี่คะพี่อู๊ดมันมีเหตุผลยังไงอ่ะ
คือเรา คือเรามีครับ เราไม่อยากให้มีเชื้อโรคอะไรที่
อืม
คั่งค้างอยู่ในโรงเรือน
อืม
ใช่ไหมครับ ถ้าปลูกซ้ำนานๆเข้าอาจจะมีปัญหากับเมลอน
อ๋องั้นแสดงว่าเป็นจริงอย่างที่เขาเขาเรียกว่าคนปลูกพืชตระกูลแตงตระกูลเมลอนเนี่ยทุกคนแบบรู้สัจธรรมแล้วว่า
ใช่ครับ
คุณไม่ควรจะปลูกซ้ำนะ
ต้องหมุนเวียน ครับ
บัตเตอร์นัทก็เลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ใช่
หลายกระแสคนเข้าใจผิดนะอย่างหน่อยเองเนี่ยเคยไปถ่ายบนเขาค้อเลยนะที่เขาปลูกเมลอนก็ไปเข้าใจว่าเมลอนต้องปลูกในที่ที่อุณหภูมิหรือว่าอากาศหรือว่าความสูง เป็นทางพวกเหมือนไม้เมืองหนาวอะอารมณ์นั้นอะ จริงๆแล้ว
ไม่ใช่ฮะโดยธรรมชาติเขาเป็น ไม้ที่ต้องการแสงมากครับ
อืม
เพื่อมาสงเคราะห์ทั้งต้นทั้งใบ
อืม
เพื่อจะให้ความหวานได้สมบูรณ์
อ๋อ
ถ้าไม่มีแดดฝนตกมาก็ไม่มีประโยชน์
อ๋อค่ะ
ครับ ยิ่งอากาศหนาวเนี่ย ถ้าเป็นที่นี่ไปปลูกเมลอนก็ไม่อยากโต
อืม
โตช้า
อ๋อ
โตจริง
อ๋อ
แต่โตช้ากว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
ธรรมชาติ ครับ เขาต้องการความร้อนจริง
อื
ครับ
มๆๆๆ
บางคนก็ไม่เข้าใจไงว่าเอ๊ะทำไมญี่ปุ่นแต่เขา
เออใช่ อากาศมันอบอุ่นกับเราเย็นกับเราอืม
เขา ใช่แต่จริงๆแล้วแดดเป็นตัวสังเคราะห์ใบ สังเคราะห์แสงเพื่อให้ต้นเจริญเติบโตลูกโตความหวานได้มาตรฐาน ครับนี่เป็นความเป็นจริง
อืม ค่ะ
มันอย่างนี้
เป็นไงประสบการณ์ที่พี่อู๊ดได้เริ่มต้นปลูกไอ้เจ้าบัตเตอร์นัทเนี่ยรุ่นนี้นี่รุ่นที่เท่าไรแล้ว
รุ่นที่สองครับ
รุ่นที่2แล้ว
ครับผม
แปลว่าโอ้โฮรู้จักเขาดีแล้ว
อ๋อ รู้จักนิสัยแล้วฮะ
<chuckles> เออ
เราก็ต้องทำเหมือนคล้ายเมลอนนั่นแหละแต่ต้องดูแลครับ
เหมือนกันเลย ค่ะ
บัตเตอร์นัทจะง่ายกว่าไอตอนผสมพันธุ์ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ดอกตัวผู้เยอะ
อ๋อเหรอ
แล้วช่วงนี้จะยาวกว่าคือบัตเตอร์นัทที่เรามีสิทธิ์ผสมพันธุ์ได้มากกว่า
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
ครับ
แล้วทีนี้พันธุ์ที่เลือกมาปลูกเนี่ยเป็นพันธุ์ต่างประเทศเลยไหมคะ
ครับ
เป็นพันธุ์จากญี่ปุ่นหรือจากอเมริกา
อ๋อส่วนมากจะ ญี่ปุ่น ซะมากกว่าเพราะพวกนั้นเนี่ยเขาผลิต ตัวตั้งทีแรกเลย แต่ญี่ปุ่นนี่มาทำผลผลิตพัฒนา
อ๋อ พัฒนา อ๋อ
แล้วก็มาจีนมาอะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะอายุปลูกเขานะตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ดจนกระทั่งได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนี่ใช้เวลา
80 วันฮะ
80 วันเองเหรอ
ครับผมเขาก็ห่างจากเมลอน10
เหรอ
วันเลย
อ่ะจริงอ่ะ
ครับผม
โอ้แสดงว่าพันธุ์นี้เร็วอ่ะบางแห่งบอกเจอตั้ง90
ใช่ครับ
วันตั้ง 100วัน
โอ้ไม่ถึงหรอกฮะ80 วันก็ ให้ผลผลิตที่เราสามารถตัดขายได้แล้วครับ
ตัดได้แล้ว แหมเด็กๆเราได้ฟังข้อมูลกับครูอู๊ดพร้อมๆกันเลยนะว่าเจ้าบัตเตอร์นัทเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยงเรื่องต้องไปอยู่ในที่อากาศหนาวถูกไหมแล้วมันก็ปลูกที่บางกรวยนี่แบบโหได้เก็บผลผลิตสบายๆเลย ไหนอันนี้คือหน้าตาเม็ดเขาเหรอ
นี่ครับ ต้องนำไปแช่น้ำอุ่น
อืม
5 ชั่วโมง
อืม
นะครับ แล้วก็มาใส่กล่องนี้ไว้นำมาโรยไว้นี่
อืมอืมอืมอ๋อโรยห่างๆอืม
ก่อน ฮะใช่เพราะไม่งั้นรากเขาจะไปติดกัน
อืม
เวลาดึงออกมาเพื่อเอาลงถาดพวกนี้ก็จะหัก
อืม
เนี่ยแล้วเราก็กระดาษ
อ๋อต้องกระดาษชื้นๆแปะไว้นะอ่ะโอเคโอเคจ้ะบ่มเพื่อให้เขาแตกรากในกล่องพลาสติก
ใช่ครับแปะปิดไว้ ครับผม
นะแล้วก็มีทิชชู่วางทิชชู่ก็ต้องคุมด้วย
ปิด
นะคะปิดไว้
อีกรอบหนึ่ง
ปิดไว้กี่วัน
ไม่เกิน2 วันครับเพราะประมาณวันกว่าๆเนี่ย
แล้ว
เราก็จะเปิดดูแล้วเขามี รากงอกออกมาบ้างหรือยัง
อืม
พองอกประมาณเซนหนึ่งเราก็จะเอามาลงถาดพวกนี้ ครับผม
อืมค่ะแล้วไอ้ในถาดนี้ที่เราเห็นนี่
15 วันแล้วครับ
15 วันเนาะท่านผู้ชมคะเป็นไงบ้างคะช่วงนี้ดิฉันมาแบบเขาเรียกว่าจู่โจมแล้วก็ได้เห็นเขาเรียกว่าอีกหนึ่งวิวัฒนาการของพี่อู๊ดบรรจงผู้นี้กับภารกิจที่นอกเหนือจากที่จะดูแลในแง่มุมของสังคมของชาวบางกรวยนี้ที่เป็นประธาน กลุ่มนะคะแต่เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับดิฉันด้วยว่าไม่ว่าจะในเรื่องของสภาพโรงเรือนวัสดุปลูกการดูแลเขาเหมือนหรือแตกต่างจากเมลอนแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวมาชมกันในช่วงต่อไปค่ะร่วมสนับสนุนโดยปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกสินค้าคุณภาพในเครือประวิทย์กรุ๊ป
ปุ๋ยเกล็ดเรือใบไข่มุก ปุ๋ยเกล็ดคุณภาพสูง ละลายน้ำง่าย โดยเอเวอร์กรีนแลนด์